JK โนสวัสดีค่ะ มาชมบ้านเดี่ยวกันนะคะ บ้านเดี่ยวแปลงนี้นะคะ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ พื้นที่กว้างๆค่ะ เนื้อที่ขนาด 123 ตารางวาเลยค่ะ มีพร้อมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ราคา 2,200,000 บาท อยู่ใกล้เครือสหพัฒน์จังหวัดลำพูนค่ะ อยู่บ้านหนองปลาขอ จังหวัดลำพูนนะคะ 2,200,000 บาทค่ะ ตัวบ้านยังสวยอยู่เลยนะคะทุกท่าน สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบาย สนใจติดต่อโทรคุยสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายบ้านหลังนี้นะคะซึ่ง JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ